สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝังปุ๋ยอ้อยโดยใช้รถไถเล็กเพลาเดียวกันนะครับ รถไถเล็กที่ผมใช้จะเป็นคูโบต้า ยี่สิบสอง แรงนะครับ เพลาเดียว แรกเริ่มเลยผมซื้อมาสำหรับงานไร่ข้าวโพดนะครับ เจ้าตาเดียวนะครับ คันเก่งของผม ในงานข้าวโพดก็จะใช้ปลูกข้าวโพด ทำรุ่นข้าวโพด ฉีดยานะครับ ซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ขาที่ใช้ในการฝังปุ๋ยอ้อย ผมจะใช้สามขา ตัวกลางนี้จะเป็นขาที่เคยใช้ฝังปุ๋ยในไร่ข้าวโพดนะครับ ส่วนสองขาด้านข้างทั้งซ้ายและขวา จะเป็นของเดิมที่ซื้อมา ยังไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรนะครับตรงนี้ มาดูปุ๋ยที่ใช้กันนะครับ ปุ๋ยก็จะเป็นสูตร สิบหกแปดแปด โดยปกติแล้วผมจะใช้ปุ๋ยที่ผสมเองนะครับ แต่ว่าปุ๋ยช่วงนี้ขาดตลาดครับ ปุ๋ยตัวที่ขาดตลาดก็จะเป็นปุ๋ยตัวพีนะครับ จะเป็นแม่ปุ๋ยตัวกลาง ปุ๋ยฟอสฟอรัส เมื่อขาดตลาดก็ต้องใช้ของที่มีอยู่นะครับ สูตร สิบหกแปดแปด มาดูเนื้อปุ๋ยกันนะครับ เนื้อปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยผสม ไม่ใช่ปุ๋ยปั้นเม็ดนะครับ แปลงนี้เป็นอ้อยปลูกใหม่ ลักษณะดินจะเป็นดินเหนียว อ้อยปลูกใหม่ก็สามารถใช้รถเล็กเข้าไปฝังปุ๋ยได้ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเอาไปฝังปุ๋ยอ้อยตอ ปรากฏว่าดินมันแข็งนะครับ ตัวขาฝังปุ๋ยมันขุดดินไม่เข้า เพราะฉะนั้นรถไถเล็กมันจะไม่เหมาะนะครับในการฝังปุ๋ยอ้อยตอในลักษณะแบบนี้ นอกเสียจากครั้งแรกเราจะใช้รถไถใหญ่มาระเบิดดินแล้วก็ฝังปุ๋ยก่อน ในส่วนรอบที่สองจะใช้รถไถเล็กก็จะได้นะครับ ก่อนที่จะทำการฝังปุ๋ย เราควรจะกำจัดหญ้าก่อน เพราะว่าถ้าเราฝังปุ๋ยไปแล้ว ถ้าฝนตกหญ้ามันก็จะได้รับปุ๋ยด้วย มันจะโตแข่งกับอ้อยนะครับ
Okay.
อย่างที่เห็นนี่ผมฉีดยาไปสองรอบแล้วนะครับ รอบแรกจะเป็นการฉีดยาคุมในตอนที่ปลูกใหม่ๆ ส่วนครั้งที่สองก็จะมาเก็บอีกรอบนึงนะครับ ในครั้งที่สองผมก็จะมาฉีดยาฆ่าหญ้าในช่วงที่อ้อยโตประมาณสักสองสัปดาห์แล้วนะครับ ช่วงนั้นหญ้าใหม่ก็จะเริ่มงอกขึ้นมาอีก ในการที่เราจะเอารถไถเล็กมาใช้ในงานอ้อย เราก็ต้องปรับเปลี่ยนลักษณะการปลูกในเรื่องของความกว้างนะครับของร่องอ้อย เพื่อที่รถไถเล็กของเราจะได้เข้าไปทำงานได้สะดวกนะครับ ร่องอ้อยของผมที่ปลูกอยู่จะมีความกว้างนะครับ จากแถวไปแถว ต้องมากกว่า ขนาดความกว้างของล้อนะครับ ฐานล้อของรถไถเล็กผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเซนนะครับเพราะฉะนั้น ความกว้างของร่องก็จะมากกว่านี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ หมายถึงท้องร่องนะครับ ที่รถเราวิ่งเข้าไปทำงานของผมถ้าวัดจากกลางแถวไปอีกแถวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซน ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ อย่างของผมนี้ผมจะปรับเปลี่ยนหน้างานนะครับให้เข้ากับเครื่องจักรที่มีอยู่ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนจะมาแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ